สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันเสาร์นี้นะคะ เรามีนัดกันว่าจะมาไลฟ์เรื่องของประโยชน์ของช็อกโกแลตโกโก้นะคะ ประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆ เราใช้ยังไงในชีวิตประจำวัน สัปดาห์นี้ดีก็เลยลองนะคะ หาโอกาสชิมช็อกโกแลตที่เป็นสัญชาติไทยนะคะ ต้นโกโก้ปลูกในประเทศไทยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ทุกคนดูในไลฟ์วันเสาร์นี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์แรกที่มาถึงบ้านหนูดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะมาชิมให้ดูค่ะ เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่ากาดโกโก้นะคะ กาดโกโก้หรือว่า Cat Cacao ค่ะ ซึ่งสไตล์ของเขาอ่ะจะเป็นสไตล์ที่ไม่ใช่แบบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับร้านกาแฟอินดี้เนาะที่เป็น ลงมือทำแบบไม่ใช่แบบโอ้โหเอาเข้าโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็อันที่ชอบมากคือเป็น Single Origin ด้วยก็คืออย่างอันเนี้ยค่ะ แบรนด์ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับออกแบบเป็นผ้าลายไทยนะคะ อันนี้ก็มาจากเชียงใหม่นะ แล้วก็จะมีการบอกด้วยว่า โอ้เอิ่มเชียงใหม่นะแบบ ฉันแบบปลูกที่นั่น แล้วก็อธิบายว่าเชียงใหม่เป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ หน้าต่างช็อกโกแลตจะห่อมาอย่างนี้สะอาดมากๆเลย หรืออย่างตัวนี้นะคะ Single Origin เหมือนกันเลยนะคะ เขาบอกว่า Origin คือประจวบคีรีขันธ์เนาะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่าประจวบคีรีขันธ์อยู่ตรงไหนนะจ๊ะ เผื่อฝรั่งแบบไม่รู้จักนะคะ แล้วก็ข้างในห่อเขาจะเป็นแบบเนี้ย คือมันน่าภูมิใจมากนะที่ตอนนี้ประเทศเราเนี่ยสามารถปลูกได้คือช็อกโกแลตอะค่ะ เป็นพืชที่มาจาก origin นะคะ มาจากอเมซอนเนาะ เปรู บราซิล อะไรพวกนั้นค่ะ แต่ว่าในเมืองไทยก็คือสภาพอากาศก็คือสามารถปลูกได้เหมือนกัน แล้วก็เวลาที่ เรามีโอกาสได้ชิมเนี่ยคือช็อกโกแลตมันจะมีตั้งแต่แบบโอ้ raw cacao ไปจนถึง Dutch process อะไรเงี้ยค่ะ คือพอไปศึกษามันก็มีอะไรเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นรสชาตินะ อันนี้มาจากจันทบุรีนะคะ Single Origin ส่วนอันนี้เป็นสองรสชาติที่ทางร้านเขาไปได้รางวัลมาด้วยนะคะ นี่ก็ตัวนี้นะคะรส salted tamarind เดี๋ยวเรามาชิมกัน ก็เป็นรสแบบ มะขามมะขามเกลือเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะรสชิโซซีดนะคะ งาขี้ม่อนเนาะ นี่ แล้วเขาจะมีอันนี้เป็นลายไทยหมดเลยนะคะ เป็นซองกระดาษ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ เป็น bean to bar นะคะ dark chocolate plant based นี่มีการปรุงรสอยู่บ้างนะคะ นี่ก็จะแบบ ข้างในจะเป็นหน้าตาแบบนี้ เออ เจ๋งไหมเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนชิมโชยนี่ให้ดูหน่อยนะคะ หนังสือเล่มนี้ไหมหนังสือดีมาก เล่มนี้พี่โพซื้อให้ขอบคุณมากเลยค่ะ The Science of Cooking นะคะ ของ ดี เค Dorling Kindersley แล้วจะพูดถึงแบบ วิทยาศาสตร์ของการปรุงอาหารอะไรต่างๆเนาะ หนูดีก็เลยลองมาเปิดดูนะคะ นี่เป็นหน้าเกี่ยวกับช็อกโกแลตเนาะ ก็จะพูดถึงแบบช็อกโกแลตนะคะที่เรากินกันอยู่นะคะ หลักๆจะมีสามสายพันธุ์ปลูกที่ไหนบ้าง Ivory Coast นะคะ ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกเลยนะ ที่เป็นช็อกโกแลตที่เรากินเนาะ ก็อยู่ในแอฟริกานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ข้อมูลที่น่าสนใจ มีข้อมูลที่น่าสนใจของช็อกโกแลตเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันเพิ่มในวันเสาร์นะนี่เรียก bloom ช็อกโกแลตเนาะออกดอก <laughs> นะคะเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเรื่องวิชาการช็อกโกแลตเดี๋ยวค่อยว่ากันมาชิมกันก่อนดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือร้านของเขานะคะใน ไอ จี กาดโกโก้เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรยังไงเดี๋ยวดีแท็กไปให้นี่ดูทีมเขามีไปประกงประกวดด้วยนะคะ น่าประทับใจมากเลย อุ้ยเพิ่งเห็นมีใบนี้ด้วย <laughs> เอ้า เนี่ยแหละค่ะ ก็มา มาชิมกัน อืม กระดาษเขาสวยจริงๆค่ะ ชอบมากด้วยแหละ ความที่เป็นกระดาษเนาะ อุ้ยเงาเวฟ นี่ อุ้ยช็อกโกแลตสวย อุ้ยทำลายมาสวยมาก อุ้ยลายเป็นแบบ อุ้ย สวยมาก โอ้ ลายเหมือนเป็นแบบผ้าทอของไทยเนาะ อ่ะ อืม ขอชิมนะคะ อันนี้เป็นรสของ ประจวบคีรีขันธ์ อืม อร่อย อมเปรี้ยวนิดๆ อืม อร่อยมากหอม หอมไหมคะ หอม หอมมากเลย อืม อืม อร่อยอะไรมั้งเนี่ย อันนี้จะอมเปรี้ยวนะคะ โน้ตแรกคือเปรี้ยวเลย อุ้ยมีออย อืม อืม นะคะ อร่อยจัง โอเค รสของประจวบคีรีขันธ์ หอม โน้ตแรกคือเปรี้ยว หลังจากนั้นเป็นหวานแล้วขมตามมา เนาะ รสเหมือนใส่ลูกเกดเลยค่ะ อันนี้คือประจวบ อ่ะ ลองอันอื่น ต่อไปขอเป็นเชียงใหม่นะคะ อ่า เชียงใหม่มาแล้ว อืม แกะออกมาดูซิ หน้าตาเป็นยังไง สวยเหมือนกันเลย โมเขาสวยมาก เอามาค่ะ ชิมเชียงใหม่กัน นี่นะคะ โอ้ยชิ้นใหญ่เลยอะ อุ้ยเนื้อข้างในเขา เป็นอย่างนี้นะคะ เนื้อข้างในเป็นอย่างนี้ อ่ะ ขอกัดแป๊บ ทุกคนรสของเชียงใหม่ไม่เหมือนรสของประจวบเลย อุ้ยเป็นมือ ไม่เหมือนรสของประจวบเลยค่ะ อันนี้โน้ตแรกจะไม่เปรี้ยวเนาะ โน้ตแรกจะเป็นแบบรสกลางๆ นวลๆนะคะ ตามมาด้วยความหวานที่แบบ น้อยกว่าลูกเกดนิดนึง คืออันนู้นน่ะจะเหมือนลูกเกดเลยล่ะ เหมือนช็อกโกแลตใส่ลูกเกดแต่ไม่มีลูกเกดนะคะ ใช่ไหม อันนี้คิดว่ายังไงคะ ต่างกันยังไงบ้าง
ไม่เปรี้ยว
อันนี้ไม่เปรี้ยว แต่ชอบเปรี้ยวหรือชอบไม่เปรี้ยว ชอบอันนี้อ่ะพี่โพชอบอันนี้ส่วนดีชอบชอบประจวบเพราะดีเป็นคนชอบกินเปรี้ยวดีชอบประจวบส่วนพี่โพชอบเชียงใหม่แต่ไม่จบเรายังต้องไปชุมพรกันต่อค่ะ อ่ะออกจากเชียงใหม่ไปชุมพรค่ะ ชุมพรนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆฝรั่งนะแล้วฝรั่งเขาจะดูทำไมเราพูดภาษาไทยกันอุ้ยสีชมพู มาแกะแกะแกะ สวยจังเลยอ่ะ ห่อแบบโอริกามิเลยด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยน่ารักเนาะ อ่ะมาค่ะมาค่ะ unwrap unwrap นะเอาวางวางไปบนนี้วางไปบนนี้ ไหนมาดูสิคะชุมพรชุมพรชุมพรอ่ะมาชิมชุมพรกัน โอเคค่ะ เรามาถึงชุมพรกันแล้วนะคะจังหวัดชุมพรก็ อ่ะอันนี้พี่พอ อ่ะ อ่ะโอเคค่ะเนื้อของชุมพรจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ และเราก็จะกินค่ะ อ่ะเพื่อนๆค่ะมือเหมือนเด็กอนุบาลเลยเปื้อนเละเทะ อ่ะทุกคนชุมพรเนี่ยจะไม่เปรี้ยวเท่าประจวบ แต่ก็เปรี้ยวกว่าเชียงใหม่นะคะแล้วกลิ่นของชุมพรคือบอกว่ากลิ่นพวกนี้มันจะมาจากแร่ธาตุในดินอากาศความชุกของฝนนะคะรวมถึงอะไรหลายๆอย่างเนาะที่มันเป็นองค์ประกอบของพื้นที่ดินตรงนั้นซึ่งปัจจุบันมันจะมีการ <laughs> ดูมือเขียนค่าพวกนี้แล้วเขาเรียกว่าค่า จี ไอ นะคะ ซึ่งสามารถจดสิทธิบัตรได้ด้วยนะว่าเอ้ยฉันเป็นของมาจากที่นี่เช่นแบบพริกจากที่นี่ส้มจากที่นั่นเนาะทีนี้เนี่ยอันนี้มันจะมีรสแบบ nutty เนาะแล้วก็ earthy นิดนึงมีความเป็นมีความเป็นเหมือนถั่วมีความเหมือนเป็นดินคืออร่อยอ่ะอันนี้คือรสชาติอร่อยเป็นลูกครึ่งระหว่างลูกครึ่งระหว่างอันแรกกับอันที่สองนะคะอ่ะชุมพรไม่จบค่ะไปจันทบุรีต่อค่ะ อ่ะระหว่างพี่โพห่อชุมพรหนูดีก็จะพาทุกคนมาเที่ยวจันทบุรีค่ะไปค่ะไปไปกันต่อไม่จบไม่จบเปิดมาฮ่า เนี่ยเขาใช้คำว่าหนูดีชอบคำนี้มาก Craft Chocolate Makers and Taste Explorers at Kadkokoa We try to redefine the culture of Thai chocolate so you can discover what you didn't know about cocoa cacao grown in our homeland. It is a highly noble product with a wide range of taste นู่นนี่คืออยากแบบเหมือนให้คำนิยามใหม่กับช็อกโกแลตที่ปลูกในประเทศไทยเอ้ยเจ๋งเนาะอ่ะไปจันทบุรี นี่ จันทบุรี โอ้นี่เขาอธิบายว่าจันทบุรีเป็นเมืองแห่งทุเรียนและมังคุดดีค่ะเวลาฝรั่งมาเนี่ยโอ้โหใครมีเพื่อนฝรั่งเนาะซื้อให้เลยค่ะหรือว่าใครที่แบบเออแบบโอ้นี่มันเป็นแบบ single origin นะ เก๋ๆมา จันทบุรี จันทบุรีค่ะ ขอบอกว่าอันนี้คือหนูดีอะสนุกมาก เพราะหนูดีไม่เคยรู้ว่าช็อกโกแลตมี Single Origin เหมือนกาแฟทุกคน เราเป็นคอกาแฟนะไม่ใช่คอช็อกโกแลต แต่ตอนนี้สงสัยต้องปันใจละ ปันใจ นี่ อ่ะ อันนี้ของพี่โพ อันนี้ของหนูดีนะคะ มาค่ะ ชิมค่ะ เมืองแห่งทุเรียนและมังคุดค่ะ เอาละค่ะ หลังจากหนูดีกับพี่โพได้ชิมจันทบุรีแล้ว อันนี้พี่โพโหวตให้เป็นอันดับหนึ่งเลย
เท่าที่ทดลองมา
เท่าที่ทดลองมานะคะ จากสี่ Origin นี้พี่โพชอบเออจันทบุรีมากที่สุด ทำไมนะคะ
มันมีความเปรี้ยวที่พอดีไม่แหลมจนเกินไปอะครับ แล้วก็มีความกลมกล่อมของรสช็อกโกแลตและ
อืม
แล้วก็แบบมัน
อืม
มันความซับซ้อนของรสและกลิ่นนะครับของช็อกโกแลต
อืม ใช่ จะบอกว่าเจ้าตัวจันทบุรีเนี่ย เป็นรสที่แตะลิ้นแล้วมีความเปรี้ยวนิดๆ มีช็อกโกแลตยังอยู่เต็มปาก มีความเปรี้ยวนิดๆ ไม่มากไป ไม่แหลมไปเนาะ กลมกล่อม เค็มเปรี้ยวหวาน ทุกอย่างมันกลมอยู่ในคำเดียวกันเลยค่ะ อย่างที่วางว่าเนาะ ดินจันทบุรีน่าจะเป็นแบบเหมือนดินภูเขาไฟอะไรด้วยเนาะ ก็สุดยอด อันนี้ อุ้ยได้รางวัลด้วยนี่พี่โบ
นั่นเหรอ
เนี่ย Silver Winner โหได้รางวัลเหรียญเงินเลยอะ Academy ช็อกโกแลต โอ้โห อ่ะ และไม่จบ และเรายังต้องมากินรางวัลเหรียญทองแดงอีกสองอันนะจ๊ะ ก็คือรส Salted Tamarind กับ Shiso Seed ค่ะ มา เอารสไหนก่อนคะ งาขี้ม่อน หรือมะขามเกลือ มะขามเกลือค่ะ เพราะอยากกิน คนชอบกินมะขาม มา อุ๊ย มีเหมือนมีความมีอะไรอยู่ด้วยก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวนะ ว้าย มันมีมะขามจริง มีมะขามจริงอยู่ในนี้ค่ะ อ่าโอเคค่ะ รสมะขามเกลือค่ะ หักตรงที่มีมะขามดีกว่าทุกคน นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงที่มีมะขามออกมา อุ๊ย ไหนดูซิ อุ๊ย เนื้อเป็นแบบไฟเบอร์มะขามเลยทุกคน ทั้งชิ้นเลยค่ะ รับไปเลยค่ะ อ่ะ งั้นหนูดีขอตรงนี้ เอาสิ กินไปเลยตอนคืน นี่ หุยเนื้อแบบ ฝรั่งกรี๊ดแน่เลยอะ ถ้าต้องเจอ โอ้โห ดูสิ ทุกคน หนูดีกินไปแล้วมีรสเผ็ด มือ ขออภัยในมือ อย่าว่าเขานะ ทุกคน รสที่ไม่คิดเลยว่าจะเจอ คือรสเค็มเผ็ด แล้วมันคืออะไรรู้ไหม มันน่าจะเป็นมะขามพริกเกลือค่ะ ก็คือเหมือน อืม อร่อยมากอะ เหมือนเอามะขามพริกเกลือ นี่นี่ดูเห็นไหมเห็นไหม มันเอามะขามคลุกพริกเกลือมาเคลือบด้วยช็อกโกแลตค่ะ แล้วมันก็จะเค็มเผ็ด หวาน เปรี้ยว อืม รสนี้อร่อยมาก โอ้โห โอเค รสนี้อร่อยสุด หนูดีชอบ หนูดีชอบอันนี้เบอร์หนึ่ง จันทบุรีเบอร์สอง แต่เรายังบอกไม่ได้จนกว่าเราจะลองชิมรสสุดท้าย นั่นคือรสงาขี้ม้อนหรือว่าชิโซซีดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ อ่ะ พี่โบรู้สึกยังไงกับรสนี้ ให้
แปลกดีครับ
แปลกดี แปลกดีหรอ ชอบไหม หนูดีชอบกินมะขามพริกเกลือ อ๋อ พี่โพจันท
ไม่ค่อยใช่แนว
จันทบุรียังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ อ่ะ ของเขายังจันทบุรีอันดับหนึ่ง ของหนูดีมะขาม มะขามชนะจันทบุรีไปละ อ่ะ ลุยค่ะ นี่เขาบอกชิโซ seed อธิบายด้วยนะ ชิโซเป็น Japanese name for Perilla herb เนี่ยเนี่ยอ่ะ อธิบาย อธิบาย อุ้ย นี่ เม็ดชิโซทะลุออกมาเลยค่ะ เม็ดงาขี้หม่อน งาขี้หม่อน อ่ะ นี่นี่นี่ อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเห็นไหมคะ ด้านหน้าเขาจะเนียนๆ แต่ด้านหลังค่ะ โอ้โหย พี่โมดูนี่ดิ
อืม
นี่ ใส่งาขี้ม้อนเต็มๆเลย มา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  อ่ะ เดี๋ยวเราจะหักเลยนะคะ จึ๊บ นี่นะคะ เขาจะโรยไว้ที่ด้านหลังนะคะ ไม่ได้ฝังเข้าไปในเนื้อช็อกโกแลตค่ะ เรียนเชิญนะคะ มาค่ะ ได้เวลาชิม รสงาขี้ม้อน โอ้โห ทุกคน อันนี้เขามีความ nutty ของงาขี้ม้อนอะเข้ามาด้วย เคี้ยวไปกับช็อกโกแลตแล้วเข้ากันมาก เพราะช็อกโกแลตมันก็มีความเป็น nutty อยู่แล้วในตัวของมัน แล้วงาขี้ม้อนเนี่ยเขาน่าจะเป็นงาขี้ม้อนคั่วเนาะ มันมีกลิ่นคั่วแบบชัดมากอะค่ะ อู้ อร่อยอะค่ะ อุ้ยเกือบหล่น โอ้ยมันเมล <laughs> กินละนะคะ ก็อันนี้ถือว่าอร่อยมาก สมควรละที่ได้รางวัล สมควรละค่ะ อืม พี่โพบอกพี่โพชอบเนื้อช็อกโกแลตอันนี้มากที่สุด ไม่เปรี้ยว และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Bean to Bar นะคะ อันนี้เดี๋ยวนี้จะเทออกมาให้ดู โอ้ อันนี้เป็นมีความเป็น flax seed ค่ะ ชิม อันนี้คำแรกไม่เปรี้ยว เคี้ยวไปแล้วมีเปรี้ยวนิดๆนะคะ กลมกล่อมเนาะ ก็สำหรับร้านพวกนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็น Bean to Bar เนาะ ก็จะมีแบบเนี่ย เอ่อ พวกผลไม้แห้งอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวหนูดีจะแท็กไว้ให้นะคะ กาดโกโก้นะ เดี๋ยวลองไปติดต่อเขาดูค่ะ ดีขอให้ทุกตัวที่มาเป็น vegan plant based หมดเลยค่ะ ก็กินได้สบายใจสำหรับคนหลีกเลี่ยงนมวัวค่ะ